นะครับ BM Farm นะครับ วันนี้พามาชมอ่า ปลาก๋อยนะครับ นะฮะ แม่นี้นะครับ เป็นอ่า ปลาก๋อยสายลำพูนนะครับ นะฮะ ผมนำเข้ามาจากอ่า ภูนิ่มนะครับป่าซางลำพูนนะครับ ตัวนี้นะครับ มาผสมกับอ่า ลูกของเจ้า เอ้าทำไมร้องดังนี่เลย ลูกของเจ้าพิษบูนะครับนะครับ ลูกของเจ้าพิษบูนะครับ เจ้าพิษบูราคาสามล้านนะครับ ที่อยู่กับอ่าก๋อยง่อนปานบุรีนะครับ นะฮะ ได้ เนี่ยฮะห้าตัวหกตัวนะครับ ได้ไม่เยอะฮะ เนี่ยฮะ ได้สี่ห้าตัวนะครับ อ่าหกตัวนะ ได้หกตัวนะครับ กำลังเร่งทำอยู่นะครับสำหรับท่านที่จองไว้นะครับ มันทำไม่ทันนะครับ เพราะว่า แม่ไก่เรา ผสมสดนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้รีดน้ำเชื้อนะครับ มีอยู่ห้าหกตัวนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้อ่าเท่านี้ก่อนนะครับ BM Farm นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า ห้า นะครับ สำหรับอ่าใคร สนใจสายพันธุ์นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ